We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ทำนายรายวันกับหมอเบิ้ลนะครับ เป็นการพยากรณ์โดยพ.ศ.เกิดของท่านนะครับ หากเกิดเลขท้ายด้วยเลขอะไรก็ไปชมเลขนั้นเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด love กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดูดวงโหราปัณยิ้มไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังและมีความสุขไปกับทำนายรายวันครับ
วันนี้บริวารคนรักลูกหลานลูกน้องหุ้นส่วนคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าจะนำปัญหามาให้กับคุณหนึ่งรวมถึงจะมีปัญหากับคนรักหรือความรักไม่ลงตัวและยังจะมีปัญหากับการงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณหนึ่งรับผิดชอบขอให้ระมัดระวังและตั้งรับดีๆนะครับเคล็ดลับครับคุณหนึ่งใส่เสื้อสีแดงส้มชมพูใส่เครื่องประดับสีแดงส้มชมพูใส่น้ำหอมมงคลออร่ามนตราใส่แหวนนิ้วชี้นิ้วกลางนำเกลือนพเก้าวางบนโต๊ะทำงานช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้บริวารคนรักลูกหลานลูกน้องหุ้นส่วนคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าจะนำเสียงหัวเราะมาให้กับคุณสองทำให้คุณสองนั้นอารมณ์ดีสบายใจมีเรื่องพูดคุยบางท่านอาจจะมีเรื่องอาหารการกินหรือขนมขนมเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้วันนี้สบายใจดีนะครับรวมไปถึงความรักจะราบรื่นและการงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณสองรับผิดชอบก็จะผ่านไปได้ด้วยดีหากมีปัญหาก็แก้ไขผ่านไปได้ด้วยดีเช่นเดียวกันถือว่าเป็นวันที่ดีวันหนึ่งสำหรับคุณสองเลยล่ะครับ วันนี้คุณสามจะวุ่นวายมากๆกับพี่น้องลูกหลานบริวารลูกน้องคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าเข้ามาทำให้คุณสามนั้นวุ่นวายใจเหนื่อยใจหงุดหงิดใจไม่ได้ดั่งใจขอให้คุณสามมีสติเยอะๆนะครับเคล็ดลับครับคุณสามใส่เสื้อสีเหลืองหรือดำใส่เครื่องประดับสีเงินเงินทองทองใส่แหวนนิ้วชี้จะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณ4จะวุ่นวายเล็กๆน้อยๆกับคนรอบข้างคนรอบกายกับทั้งพี่น้องลูกหลานบริวารลูกน้องคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าจะทำให้คุณ4นั้นมีเสียงหัวเราะอารมณ์ดีสบายใจบางท่านอาจจะมีอาหารการกินเข้ามาเกี่ยวข้องถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสำหรับคุณ4เลยล่ะครับ วันนี้คุณ5จะวุ่นวายมากๆกับคนรอบข้างคนรอบตัวผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งมากกว่าก็จะเข้ามาทำให้คุณ5นั้นวุ่นวายใจเหนื่อยใจหงุดหงิดใจและไม่ได้ดังใจขอให้คุณ5ตั้งสติดีๆนะครับเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีแดงส้มชมพูใส่เครื่องประดับสีเงินเงินทองทองใส่น้ำหอมมงคลออร่ามนตราใส่แหวนนิ้วก้อยจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณ6จะวุ่นวายเล็กๆน้อยๆกับคนรอบข้างคนรอบตัวโดยเฉพาะกับผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งมากกว่าก็จะเข้ามาทำให้คุณ6นั้นมีเสียงหัวเราะนะครับอารมณ์ดีสบายใจบางท่านอาจจะมีเรื่องอาหารการกินเข้ามาเกี่ยวข้องหรือมีขนมขนมเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้วันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสำหรับคุณ6เลยล่ะครับ วันนี้คุณ7มีโอกาสจะเสียทรัพย์ของแตกหักเสียหายหรือมีเรื่องราวโชคไม่ดีเกิดขึ้นในวันนี้รวมไปถึงจะมีปัญหากับผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งมากกว่าเข้ามาทำให้คุณ7นั้นวุ่นวายเหนื่อยใจหงุดหงิดใจไม่ได้ดั่งใจขอให้คุณ7มีสติเยอะๆนะครับเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีเขียวหรือน้ำตาลใส่เครื่องประดับสีเขียวหรือน้ำตาลใส่น้ำหอมมงคลออร่ามนตราใส่แหวนนิ้วนางนิ้วก้อยน้ำเกลือนพเก้าวางบนโต๊ะทำงานตัดปลายผมหรือเล็บมือเล็บเท้าทิ้งออกนอกรั้วบ้านจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณ8จะได้โชคลาภของขวัญของฝากรับปากรับลอยหรือของที่อยากได้ก็มีโอกาสที่จะได้ในวันนี้หรือมีเรื่องราวโชคดีเกิดขึ้นในวันนี้รวมไปถึงมีผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งสูงกว่าก็จะเข้ามาทำให้คุณ8นั้นสบายอกสบายใจมีเรื่องพูดคุยมีเสียงหัวเราะบางท่านอาจจะมีเรื่องอาหารการกินเข้ามาเกี่ยวข้องจึงทำให้วันนี้สบายใจดีมากๆสำหรับคุณ8เลยละครับ วันนี้คุณก้าวมีโอกาสจะเสียทรัพย์ของแตกหักเสียหาย หรือมีเรื่องราวโชคไม่ดีเกิดขึ้นในวันนี้ และจะมีปัญหาเรื่องการงานธุรกิจงานต่างๆ ที่คุณก้าวรับผิดชอบขอให้คุณก้าวระมัดระวังดีๆนะครับรวมไปถึงอาจจะมีปัญหากับคนรัก หรือความรักไม่ลงตัว ขอให้ระมัดระวังเรื่องนี้ไว้ด้วยก็ดีนะครับเคล็ดลับครับคุณก้าวใส่เสื้อสีเขียวหรือน้ำตาล ใส่เครื่องประดับสีเขียวหรือน้ำตาล ใส่น้ำหอมมงคลออร่ามนตา ใส่แหวนนิ้วกลาง นิ้วนางนำเกลือนพเก้าวางบนโต๊ะทำงาน ตัดปลายผมหรือเล็บมือเล็บเท้าทิ้งออกนอกรั้วบ้านช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณศูนย์มีโอกาสจะได้โชคลาภของขวัญของฝากลาภปากลาภลอยของที่อยากได้ก็มีโอกาสที่จะได้ในวันนี้ หรือมีเรื่องราวโชคดีที่เกิดขึ้นในวันนี้ รวมไปถึงการงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณศูนย์รับผิดชอบก็จะราบรื่นผ่านไปได้ด้วยดี หากมีปัญหาก็จะผ่านไปได้ด้วยดีเช่นเดียวกัน รวมไปถึงความรักก็จะราบรื่นด้วย ถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสำหรับคุณศูนย์เลยละครับ